สวัสดีครับ วันนี้จะไปเวียงจันทน์ครับ แล้วก็จะพาทุกคนไปชมเส้นทางที่จะไปเวียงจันทน์กันครับ จากหงสาไปเวียงจันทน์ วันนี้ไปกับคุณต้อ ครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ เพราะว่ามีพายุนะครับ พายุจะเข้านะครับ ที่ฝั่งมาจากฝั่งเวียดนาม ก็ไม่มืดเท่าไหร่ครับ คิดว่าฝนไม่ตก แต่ถ้าตกก็น่าจะเป็นช่วงเที่ยงๆครับ ตามรายทางหงสาก็มีคนเริ่มมาเกี่ยวข้าวนะครับ ไม่ใช่เริ่มเลยครับ จะเสร็จแล้ว <laughs> เขาเกี่ยวมานานแล้วนะครับ ก็จะเป็นตอข้าว ต่อไปก็จะเฮ็ดอันมักโม่อ่ะเนาะเห็นมักโม่เนาะแถวนี้เนาะอ่าใช่ครับ แล้วก็จะเริ่มจากบ้านแท่นนี้ไปเลยครับทำสวนหมักโมก็คือแตงโมครับ นี่สองข้างทาง ข้างขวานี่ก็เป็นทุ่งเป็นตอสั่งข้าวแล้วนะครับ เกี่ยวแล้วซ้ายฟ้าก็จะประมาณนี้ครับ ครึ้มๆนะครับ แต่ก็มีแสงสว่างอยู่ ก็ไม่ร้อนครับนี่ครับแถวนี้เกี่ยวข้าวหมดเรียบร้อยแล้วครับ มีวัวไปกินหญ้าเนาะกินข้าว ต่อไปเขาจะทำสวนหมักโม่เนาะปลูกสวนหมักโม่ด้านหน้านะเห็นด้านหน้าบริเวณนู้นนะครับ ก็จะเริ่มคลุมดินแล้วก็เตรียมพื้นที่นะครับ นี่บรรยากาศแบบขนข้าวขึ้นบ้านนะครับ ขึ้นยุ้งฉางหรือว่าขึ้นเล้า วันก่อนที่แคนทีนก็มีน้องนึ่งข้าวมาแล้วบอกว่าใครอยากจะกินข้าวใหม่นี่ น้องเขาก็เอาข้าวที่เพิ่งผลิตได้ปีนี้นะครับเอามากินกัน ก็เอามาให้ชิมนะครับ ถ้าเป็นบ้านผมแถวภาคเหนือเขาก็จะเป็นวัฒนธรรมแบบนี้นะครับ มีข้าวใหม่ก็จะกินในวันในวันที่ดีๆอะไรเงี้ยครับ ก็เริ่มข้าวของฤดูกาลปีนี้นะครับ ที่เพิ่งได้ผลผลิต ข้างหน้านี่ครับ เรายังอยู่ในเมืองหงสานะครับ ข้างหน้านี่เป็นบ้านแท่น แล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะทำเป็นอ่าที่สวนหมักโมหรือว่าแตงโมครับผม ก็จะเริ่มทำนะครับ ก็จะคลุมเยอะเลย เริ่มเจอป้ายแล้วครับ หลวงพระบางไซยบุรี เราเลี้ยวซ้าย หลวงพระบาง หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตรนะครับ เส้นทางนี้ มื้อนี้ เขาจะไปไกลหงแพงนี่ ก็น่าจะถึงหลวงพระบางประมาณสัก สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงราวๆนั้นนะครับ เดี๋ยวพาดูชมวิวระหว่างทางไปด้วยนะครับ
ทีนี้ก็เป็นทุ่งโล่ง แต่ก็อันตรายเหมือนกันเนาะแต่ก็มี สุดลูกหูลูกตาเป็นภูเขาฝั่งนู้น
ตัวเองเอาไว้ จะรับความจริงได้ไหมที่มี รู้ว่ายังไม่มีวิธี
มาถึงจุดข้ามบัคแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลงรถไปแล้วก็ ใช้วิธี ข้ามไปโดยทางเรือหรือทางบัคนะครับ มาทันเวลาพอดีเลย นี่ หลวงพระบางอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ หลวงพระบางอยู่ฝั่งนู้นเอง ต้องรอข้ามบัคก่อนครับ รอรถมาก่อน รอให้คนครบนะครับ ให้รถมีพอจำนวนเต็มบัคนะครับ น่าจะสักห้านาทีสิบนาทีครับผม ตอนนี้บรรยากาศก็ ไม่มีแดดครับ ดีเลย ทุกคนก็ นั่งรอกันครับ นี่มาคุยกับต้อ
ครับ
มาหลวงพระบางกี่ครั้งแล้วครับ
โอ้จำไม่ได้แล้วครับหลายครั้งละ ตอนแรกก็ไม่บ่อยนะ
วันนี้
พอติดช่วงโควิดนี่บ่อยมาก
วันนี้เราจะไปกินข้าวเที่ยงไหนดี เอาง่ายๆแถวๆนี้เนาะ
ได้ได้ครับ
จริงๆก็ที่ไหนก็ได้
ตลาดอะไรอย่างเงี้ย
ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีครับ
ไม่ถือว่ามาถึงเร็วนะ
เออมาถึงเร็ว ก็เดี๋ยวเราจะไปข้ามไปที่ฝั่งนู้นกัน แล้วก็ไปหาอะไรทานครับ ก่อนที่จะเดินทางต่อไปเวียงจันทน์ ชอบอะไรหลวงพระบางที่สุด
หลวงพระบางเหรอครับ ชอบ หลวงพระบาง ชอบความเป็นหลวงพระบาง
เช่นเช่นยังไงอ่ะ
เช่น มันมันเหมือนเราอยู่บ้านอ่ะอยู่น่านอ่ะเป็นคนน่านเนาะ
อืม
อยู่น่านก็จะชิวๆใช่ใช่ครับสบายสบายใช่
ช้าๆเดินเล่นได้มีตลาดมีอะไร
ไม่ได้รีบวุ่นวายอะไร
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน เริ่มเดินทางไปแล้วครับ ข้ามฝั่ง ข้ามบักมาแล้ว ครับ ผมจะมาซื้อเจียวบอง เอาไปฝาก สบายดี เจ้า เจียวบองเจียวบอง อู้มีของเยอะเลยครับ ดู มีหมักแข้งขมหมูฝอย ส้มพอดี เครือเขาห่อเผ็ด มีขิงผงด้วยครับ แถวนี้ก็มี หน้าข้าวซอยนะ โอ้ชิ้นควายทุบ หนังยอยำ น่ากินเนาะ คั่วปลาแดก ตัวนี้มีเยอะเลยครับโอ้ ชืบชืบชืบ เดี๋ยวหาดูก่อนนะครับ มีน้ำปูด้วยครับ ปู ตูม โอ้ เยอะเลย หนังควายครับ ได้แล้วครับ มี แจ่วบอง หน่อไม้ทอดหน่อไม้จืน แล้วก็มีขนมขี้หนูสัญลักษณ์ของหลวงพระบางครับ แล้วก็มี มีแจ่วบองสองสูตรครับใส่หนังกับไม่ใส่หนังครับ ก็ เดี๋ยวเราไปเวียงจันทน์กัน อันนี้หลวงพระบางวันนี้นะครับ ตอนนี้วันที่วันนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับตุลาคมครับผม ก็ ก็พอคึกคักบ้างนะครับแต่ยังไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ วันขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดโมงกี่โมงแล้วนี่ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีครับผมช่วงใกล้เที่ยงครับ อันนี้เป็นถนนที่เราจะจะไปที่ สนามบินนะครับหรือว่าเส้นที่จะไปมหาลัยสุภานุวงศ์ครับ เส้นทางนี้เราจะไปมหาลัยสุภานุวงศ์ครับเรายังอยู่ในเมืองหลวงพระบางครับ ชื่อชื่อ ด้านข้างนี่ ที่เห็นเป็นกระสอบกระสอบนั่นน่ะเป็นข้าวโพดครับ ขายข้าวโพด มีที่อุ่นอยู่ข้างล่างเลยครับนึ่งเลย จะมีสองสายการบิน สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สนามบิน หลวงพระบาง ก็ มาเช็คอินครับ ไปเวียงจันทน์ เราก็จะบินสายการบินลาวสกายเวย์ครับนครหลวงเวียงจันทน์ ได้ราคา ค่อนข้างถูกเลยครับสามแสนกว่าเอง <laughs> ก็ประมาณพันหนึ่งครับพันต้นๆครับผม ได้เครื่องใหญ่ด้วยนะครับก็จะใช้เวลาบินประมาณสี่สิบนาทีเท่านั้นเองครับ มาหาอะไรกินครับ ในสนามบิน รอเครื่องออก บ่ายโมงห้านาทีครับ ผมเอาผัดไทย
เออพอกัน เที่ยวอะไร เอาอะไรกุ้งเที่ยวอะไรสอง เครื่องดื่มเครื่องดื่ม เครื่องดื่ม ไม่เอา
เอาเป๊ปซี่ครับ
แล้วก็เป๊ปซี่ กระป๋องหนึ่ง มีน้ำก้อน น้ำก้อน
สนามบินหลวงพระบางชั้นล่างครับ มีของขาย มีร้านนั่ง ขายของที่ระลึก ตรงนี้ก็จะเป็น ขายของฝากครับ แล้วก็เป็นพวกลิเคียร์ต่างๆ เป็นเครื่องดื่มนะครับ มีวิสกี้ รัม ไวน์ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ของที่ระลึกครับ <coughs> มีของฝากอะไรต่างๆเนาะ พวกเซรามิก งานเครื่องเงิน ตุ๊กตา ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นบน ที่จะไปสู่เกตครับผม วันนี้บินสายการบิน ลาวสกายเวย์ครับผม ก็ ซื้อผ่านเว็บไซต์ครับ ราคา สามแสน เก้าหมื่น ครับ ประมาณ หนึ่งพัน ต้นๆนะฮะ ใช้เวลาบินประมาณ สี่สิบ นาทีครับ ไปถึงเวียงจันทน์ ผัดไทยครับผม ผัดไทยที่สนามบิน ลาวแอร์ไลน์จริงๆบินบ่ายสองอ่ะ ได้ออกก่อน เครื่องเขาเจ๋ง ออกก่อน ของเราได้ออกทีหลังครับ ทั้งๆที่ตารางบินก่อน อาจจะสลับกันนะครับ ได้อยู่ ที่ ที่ถ่ายต่อก็ได้ กำลังขึ้นเครื่องครับ ก็ใช้เวลาประมาณ ได้ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่เวียงจันทน์ครับ ถึงแล้ว ท่าแด สนามบินวัดไตครับมาถึงเวียงจันทน์แล้ว ประมาณ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีครับ บ่ายสองครึ่งครับ ก็ เรียบร้อยราบรื่นดีครับ เดี๋ยวยังไงก็ จะพาเที่ยว เวียงจันทน์นะครับ ถึงแล้วครับสนามบินวัดไต ที่เวียงจันทน์ครับ เดี๋ยวรอรับกระเป๋าครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวก็จะมาเที่ยวที่เวียงจันทน์นะครับ อืม ก็
ครับ
จะไปไหนก่อน
ตกลงจะไป โรงแรมก่อนหรือว่าจะ ไปบ้านงานเลย
เจอกันนะครับ ซ้ายมือ รถคันสีขาวซ้ายมือก็ อืม